ลองนึกภาพตามนะครับ คนคนหนึ่งกำลังจะตัดสินใจทำอะไรที่เอ่อที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลย
ค่ะ
ปกติแล้วแรงจูงใจเบื้องหลังอาชญากรรมเนี่ยมักจะเป็นเรื่องใหญ่ๆ ใช่ไหมครับหนี้สิน ความแค้นอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่พอจะคาดเดากันได้
แต่จะมีสักกี่ครั้งที่เราได้ยินว่าหนึ่งในเหตุผลที่ผลักให้คนคนหนึ่งข้ามเส้นไป คือความต้องการอยากจะซื้อเค้กวันเกิดให้แฟน
อืม ฟังดูแล้วไม่น่าจะไปด้วยกันได้เลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ว่านี้กันครับ เป็นคดีชิงทรัพย์ร้านขายของชำอย่างหนึ่งในปทุมธานี อ้างอิงจากข้อมูลในรายงานข่าวที่เราได้มา
ค่ะ
เราจะไม่ได้แค่มาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จะพยายามทำความเข้าใจภาพทั้งหมดเลย ตั้งแต่แผนของคนร้าย การทำงานของตำรวจ ไปจนถึงเอ่อสภาวะจิตใจที่มันซับซ้อนของผู้ก่อเหตุ
เพื่อดูว่าเรื่องนี้มันบอกอะไรกับเราได้บ้าง
ใช่เลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายๆครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในย่านบางกะดีปทุมธานี
ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อนายพีรวิทย์หรือมอส อายุ ยี่สิบแปด ปี ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านเลย
อืม
การแต่งตัวนี่คือค่อนข้างมิดชิด ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ แล้วก็เดินเข้ามาในร้านทำตัวเหมือนลูกค้าทั่วไปเลยครับ
อ๋อ คือไม่ได้มีท่าทีคุกคามตั้งแต่แรก
ไม่มีเลยครับ สั่งของนู่นนี่นั่นหลายอย่าง ดูไม่น่ามีพิรุธอะไรเลย
ซึ่งวิธีการแบบนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจแล้วก็น่ากลัวไปพร้อมๆกัน
ยังไงครับ
คือมันไม่ใช่การบุกเข้าไปแบบโผงผาง แต่เป็นการใช้เวลาเพื่อสร้างความคุ้นเคย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ทำลายกำแพงความระแวงของเหยื่อลงก่อน ซึ่งในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ย การทำให้เหยื่อตายใจแบบนี้ พอถึงจังหวะที่ลงมือจริงๆ
ครับ
มันจะสร้างความช็อกได้รุนแรงกว่าการบุกเข้ามาดื้อๆเยอะเลยค่ะ เพราะมันคือการหักหลังความไว้ใจในเสี้ยววินาที
โห คิดตามแล้วน่ากลัวจริง ๆ ครับ คือเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคุณป้าอายุ หกสิบแปด ปีแล้ว ชื่อคุณบุญยนุช
ค่ะ
พอคุณป้ากำลังหยิบของให้ตามที่สั่ง นายพีรวิทย์ก็อาศัยจังหวะเผลอ เข้าล็อกคอจากด้านหลังทันทีเลย
อืม
แล้วก็เอาสิ่งที่เหมือนปืนมาจี้ที่หัว สลับกับที่เอว ขู่ว่านี่ปืนนะ มีอะไรเอามาให้หมด
ตอนนั้นคุณป้าคงตกใจมาก
มากเลยครับ คงไม่มีใครคิดหรอกครับว่านั่นมันเป็นแค่ปืนแก๊ปพลาสติก
และจุดนี้ค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดมากของสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่า อาชญากรรมแบบผสมผสาน
อาชญากรรมแบบผสมผสาน Hybrid Crime เหรอครับ
ใช่ค่ะ คือการกระทำผิดมันเริ่มในโลกจริง ๆ นี่แหละ เป็นการคุกคามซึ่งหน้าซึ่งหน้าแต่ผลประโยชน์ที่คนร้ายอยากได้จริง
ครับ
ๆ เนี่ย มันอยู่ในโลกดิจิทัล เขาไม่ได้ต้องการแค่เงินสดในลิ้นชัก
อ๋อ
แต่เขาบังคับให้คุณป้าปลดล็อกโทรศัพท์มือถือ เปิดแอปธนาคาร
แล้วก็โอนเงิน
ใช่ค่ะ แล้วก็โอนเงินจำนวน สองพันหกร้อย บาท ไปที่บัญชีอื่นทันที
โห คำว่า Hybrid Crime นี่น่าสนใจมากเลย แสดงว่ามันไม่ใช่การปล้นแบบ เอ่อ แบบที่เราคุ้นเคยในหนังสมัยก่อนแล้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะ มันซับซ้อนขึ้น เป็นการผสมกันระหว่างความรุนแรงแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
ข้อดีสำหรับคนร้ายก็คือ เงินมันย้ายได้ในพริบตา ไม่ต้องเสี่ยงถือเงินสดเยอะๆ
แต่
แต่ข้อเสียร้ายแรงที่คนร้ายอาจจะคิดไม่ถึงก็คือ มันทิ้งร่องรอยดิจิตอลไว้ชัดเจนมาก
อ่า ใช่เลย
ต่างจากการปล้นเงินสดที่บางทีก็ตามรอยยากกว่าเยอะ เส้นทางการเงินมันถูกบันทึกไว้หมดแล้ว ซึ่งนี่แหละค่ะจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยตอนที่ตำรวจเริ่มสืบสวน
เข้าใจเลยครับ ซึ่งนอกจากเงินโอน สองพันหกร้อย บาท เขาก็ยังกวาดเงินสดในร้านไปอีก สามพันเจ็ดร้อย บาท
ค่ะ
รวมๆแล้วก็ได้ไปประมาณ หกพันสามร้อย บาท ก่อนจะผลักคุณป้าเข้าไปขังในห้องน้ำแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ทิ้งคุณป้าไว้คนเดียว
ใช่ครับ ทีนี้พอคุณป้าตั้งสติได้ออกมาจากห้องน้ำก็รีบไปแจ้งความทันที และการทำงานของตำรวจหลังจากนี้คือสิ่งที่น่าทึ่งมากครับ
ต้องบอกว่าการที่คนร้ายทิ้งร่องรอยดิจิตอลไว้นี่แหละค่ะ คือเหมือนให้ของขวัญชิ้นใหญ่กับทีมสืบสวนเลย
<laughs> ครับ
จากรายงานข่าวจะเห็นว่าตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตทำงานเร็วมาก
เร็วมากจริง
พอได้ข้อมูลบัญชีปลายทางที่เงินถูกโอนไป การระบุตัวตนเจ้าของบัญชีก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้ว
ๆ ครับ
พอเอามารวมกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่พอจะเห็นลักษณะคนร้ายกับรถมอเตอร์ไซค์มันก็เหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลย
ทุกอย่างชี้ไปที่ตัวนายพีรวิทย์
ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลย
ผมทึ่งในความเร็วของการเชื่อมโยงข้อมูลของตำรวจมากเลยนะ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ย
ค่ะ
เขาระบุได้เลยว่านายพีรวิทย์พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในอำเภอสามโคก แถมยังระบุรุ่นสีทะเบียนรถได้เป๊ะ
โอ้โห ละเอียดขนาดนั้นเลย
ครับ เป็น Honda Wave ร้อน สิบ ไอ สีแดง ทะเบียน สองขอ เจ เจ็ดเก้าสี่ กรุงเทพมหานคร การมีข้อมูลครบขนาดนี้มันทำให้การตามจับกลุ่มนี้ แทบจะปิดประตูตีแมวได้เลย
ถูกต้องค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าตาข่ายของระบบสืบสวนยุคใหม่มันครอบคลุมและหนาแน่นมาก
ครับ
มันไม่ใช่แค่เบาะแสเดียว แต่เป็นการเอาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มารวมกัน ทั้งร่องรอยดิจิทัล ฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร ทะเบียนรถ แล้วก็กล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
อืม
คนร้ายในยุคนี้แทบจะเคลื่อนไหวโดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยไม่ได้แล้ว และนี่น่าจะเป็นความผิดพลาดสำคัญของนายพีรวิทย์
คืออะไรครับ
คือเขาอาจจะวางแผนการปล้นได้แยบยลแต่ไม่ได้วางแผนการหลบหนีที่ดีพอ
อ๋อ เข้าใจเลย พอตำรวจไปถึงหอพักเป้าหมาย ก็เจอมอเตอร์ไซคันที่ว่าจอดอยู่จริง ๆ ครับ
ค่ะ
ทีมจับกุมก็เลยตัดสินใจซุ่มรออยู่แถวนั้นเลย ไม่นาน นายพีรวิทย์ก็เดินออกมาจากห้อง
แล้วก็เจอตำรวจพอดี
ใช่ครับ พอเห็นตำรวจเท่านั้นแหละ ตามข่าวบอกว่าเขาแสดงอาการลุกลี้ลุกลนชัดเจนมาก แล้วก็พยายามจะวิ่งหนี แต่ก็ไม่รอดครับ
ไม่น่ารอดอยู่แล้ว
ถูกรวบตัวไว้ได้
และหลักฐานก็คงมัดตัวแบบดิ้นไม่หลุดเลย
ใช่ครับ เพราะพอตำรวจเข้าตรวจค้นในห้องพัก ก็เจอของกลางครบทุกอย่าง
มีอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่เสื้อผ้าชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุ หมวกกันน็อก ปืนแก๊ปพลาสติก กระเป๋าคาดอก ไปจนถึงเงินสด หกร้อยสี่สิบ บาทที่เป็นแบงค์ยี่สิบล้วนๆ กับแหวนพระอีกหนึ่งวง
โห ครบขนาดนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้แล้ว
ไม่มีทางเลยครับ
มันคือการปิดคดีที่สมบูรณ์แบบในเชิงวัตถุพยานเลยนะคะ
เอาละครับ เราไล่เรียงเหตุการณ์กันมาตั้งแต่การลงมือ การสืบสวนที่เฉียบคม จนถึงการจับกุม
ค่ะ
ทีนี้มาถึงส่วนที่เป็น ผมว่ามันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
แรงจูงใจ
ใช่ครับ อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้ชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด คนนี้ ตัดสินใจทำเรื่องแบบนี้คำสารภาพของเขามันมันซับซ้อนกว่าที่คิดครับ
ในตอนแรกนายเพียวิทย์ให้การกับตำรวจด้วยเหตุผลที่เอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ เป็นเหตุผลที่พบได้บ่อยในคดีลักษณะนี้เลย
ก็คือเรื่องเงิน
ใช่ค่ะ เขาอ้างว่าไม่มีเงินจ่ายค่างวดรถมอเตอร์ไซค์
ก็คือคันที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละ
ใช่ค่ะ คันนั้นเลย นี่คือแรงจูงใจจากปัญหาการเงินแบบคลาสสิก เป็นคำอธิบายที่ฟังดู อืม สมเหตุสมผล
แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น
ไม่ค่ะ
เพราะพอสอบไปลึกขึ้นนายพีรวิทย์ก็ยอมรับออกมาอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ทำให้คดีนี้มันมันต่างออกไปครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วที่ต้องรีบใช้เงินด่วนขนาดนี้ เพราะมีหนี้เงินกู้ที่เอารถไปจำนำไว้อีกทอดหนึ่ง และที่สำคัญที่สุด
คืออะไรคะ
เขาพูดว่าวันนั้นเป็นวันเกิดแฟนพอดี และตั้งใจจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อเค้กวันเกิดให้แฟนด้วย
ประโยคนี้ประโยคนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก มันคือความขัดแย้งกันอย่างสุดขั้วในคนคนเดียว
ขัดแย้งยังไงครับ
ด้านหนึ่งคือการกระทำที่รุนแรง คุกคามชีวิตคนอื่น แต่อีกด้านหนึ่งคือเป้าหมายที่ดูเหมือนจะมาจากความรักความใส่ใจ
อืม
หลายคนอาจจะคิดว่าเขาโกหกเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น แต่ในทางจิตวิทยามันมีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ ที่ทั้งสองเหตุผลจะเป็นเรื่องจริงทั้งคู่
เป็นเรื่องจริงทั้งคู่ หมายความว่ายังไงครับ มันดูสวนทางกันมากเลยนะ
มันคือสิ่งที่เรียกว่าพายุทางจิตใจที่สมบูรณ์แบบค่ะ หรือ a psychological perfect storm
พายุทางจิตใจ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เขามีปัญหาความกดดันเรื้อรังระยะยาวอยู่แล้ว นั่นคือหนี้สินที่มันกัดกินชีวิตเขาอยู่ทุกวัน
ครับ
แต่แล้วจู่ๆก็มีตัวเร่งปฏิกิริยาระยะสั้นเข้ามา นั่นคือวันเกิดแฟน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่กระตุ้นอารมณ์อย่างรุนแรง
อ๋อ
มันสร้างเส้นตายทางความรู้สึกขึ้นมาว่า วันนี้ต้องทำอะไรสักอย่าง หนี้สินที่ต้องจ่ายอาจจะรอได้อีกนิดหน่อย
แต่เค้กวันเกิดแฟนมันรอไม่ได้
ตัดสินใจลงมือทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุด
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า เขาใช้เรื่องดีๆ อย่างการซื้อเค้กมาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองลงมือก่ออาชญากรรม อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นนกลไกการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองหรือ rationalization ที่ซับซ้อนมาก
ครับ
คือมนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะพยายามหาเหตุผลดีๆ มาห่อหุ้มการกระทำที่เลวร้ายของตัวเองเสมอ เพื่อลดความรู้สึกผิดในใจ
อืม
การบอกตัวเองว่า ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองทั้งหมดนะ แต่ทำเพื่อคนรักด้วย มันช่วยให้การตัดสินใจข้ามเส้นศีลธรรมที่ว่านั่น มันง่ายขึ้นนิดหน่อย
มันเปลี่ยนภาพตัวเองในหัว
ใช่ค่ะ เปลี่ยนจากโจรปล้นทรัพย์ ให้กลายเป็นคนรักที่ยอมทำทุกอย่าง ซึ่งเป็นภาพที่จิตใจของเขายอมรับได้ง่ายกว่ามาก
โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเรื่องราวมันมีมิติที่ลึกขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จากแค่ข่าวอาชญากรรมธรรมดาธรรมดา มันกลายเป็นเรื่องของการต่อสู้กันภายในจิตใจของคนคนหนึ่งที่จนตรอก ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนภาวะจนตรอกทั้งในโลกความจริงและในโลกความคิด คือเมื่อมองไม่เห็นทางออกที่ถูกกฎหมายและถูกศีลธรรมแล้ว
ครับ
สมองก็จะเริ่มมองหาทางลัดที่อันตรายที่สุด และเมื่อมีข้ออ้างที่สวยหรูอย่างความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เหมือนเป็นการติดเทอร์โบให้กับการตัดสินใจที่ผิดพลาดนั้น
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันให้ภาพที่ครบถ้วนมากตั้งแต่การก่อเหตุที่เอ่อผสมผสานวิธีแบบเก่ากับเทคโนโลยีใหม่
ค่ะ การทำงานของตำรวจที่ใช้เครือข่ายข้อมูลสมัยใหม่ จนตามจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
และสุดท้ายคือแรงจูงใจที่ซ้อนกันหลายชั้นของผู้ก่อเหตุ ที่มีทั้งปัญหาหนี้สินอันหนักอึ้ง และความปรารถนาเล็กๆ ที่บิดเบี้ยวอย่างการซื้อเค้กวันเกิด
ค่ะ ข้อมูลจากข่าวบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้น และคนร้ายอ้างว่าทำไปเพราะอะไร แต่แต่คำถามที่รายงานข่าวไม่ได้ตอบ
แต่
และน่าจะทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันต่อก็คือ เส้นแบ่งระหว่างความจนตรอกกับการตัดสินใจก่ออาชญากรรม
มันบางขนาดไหน
ใช่ค่ะ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คนคนหนึ่งก้าวข้ามเส้นนั้นไปจริงๆ
ครับ
และที่น่าคิดไปกว่านั้นคือ เรื่องราวของความต้องการทำสิ่งดีๆ ให้คนรัก มันสามารถบิดเบี้ยวจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลในการก่อเหตุรุนแรงได้อย่างไร
อืม
เรื่องนี้อาจเป็นเครื่องเตือนใจว่า เบื้องหลังพาดหัวข่าวอาชญากรรมทุกชิ้น มันไม่ได้มีแค่เรื่องของคนดีกับคนเลว
ครับ
แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวของมนุษย์ที่มีความขัดแย้ง ซับซ้อนและเปราะบางเกินกว่าที่เราจะตัดสินได้จากผิวเผินเสมอไปค่ะ